จากผมบางสู่ผมหนาผมทำแบบนี้ครับก่อนหน้านี้นะครับผมเป็นคนที่ผมบางมากนะครับก็คือเห็นหนังศีรษะเนี่ยชัดเจนโดยเฉพาะตรงขวัญนะครับเห็นเป็นแบบหัวขาวๆเลยอะซึ่งมันทำให้ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองนะครับแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าจะแต่งทรงผมยากนะครับแล้วก็ไปไหนเนี่ยเพื่อนก็ทักว่าเฮ้ยระวังหัวล้านนะเว้ยก็เราก็เสีย self ถูกไหมฮะเราก็เลยหาข้อมูลว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยมันเกิดจากอะไรเราเป็นโรคอะไรหรือเปล่าหรือว่าอายุเรามากขึ้นหรือว่ามันเป็นพันธุกรรมเราจะหัวล้านไหมนะครับจนไปเจอข้อมูลว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นโรคไม่ได้แบบเป็นมะเร็งต้องไปฉายแสงคีโมเนี่ยมันมีอยู่สาเหตุหนึ่งที่คนเป็นกันเยอะก็คือการขาดวิตามินเป็นภาวะบกพร่องทางวิตามินครับหรือที่เรียกว่าวิตามิน deficiency นะฮะทำให้เส้นผมเนี่ยมันไม่แข็งแรงมันสุขภาพไม่ดีนะครับผมก็เลยลองดูแล้วก็ลองกินตามดูนะครับผลปรากฏว่าเห็นผลจริงครับก็คือกินวิตามินพวกนี้ตามที่ผมศึกษามาจากการแพทย์เนี่ยมันเห็นผลจริงมันทำให้ผมเนี่ยขึ้นได้จริงนะครับก็หนาขึ้นมาเรื่อยๆจนทุกวันนี้หนามากนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ผมนะฮะก็ให้แม่กินให้แฟนกินเนี่ยแม่เนี่ยจากเดิมที่แสกกว้างๆเนี่ยนะครับก็มีผมหนาขึ้นแล้วส่วนแฟนเนี่ยจากเดิมที่ไรผมเถิกๆเนี่ยก็คือหนาแน่นขึ้นเลยนะครับก็เห็นผลแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์นะครับเลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังดีกว่าเอามาแชร์เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนเนี่ยมีปัญหานี้มีวิธีแก้กันนะครับอย่างวิตามินเนี่ยตัวแรกเนี่ยก็คือวิตามิน B ครับ B รวมที่มีไบโอติน B6 B5 B12 นะครับรวมกันอยู่ในนั้นเนี่ยจะช่วยทำให้เส้นผมเนี่ยแข็งแรงขึ้นผมเนี่ยจะเส้นใหญ่ขึ้นครับและ 2 ก็คือคอลลาเจน type 1 และ type 3 นะครับ3ก็คือโปรตีนถัดมาก็คือ zinc นะครับหรือว่าแร่ธาตุสังกะสีก็จะช่วยในการสังเคราะห์โปรตีนนะครับถัดมาคือแร่ธาตุซิลิก้านะครับซิลิก้าก็จะช่วยเพิ่ม blood flow หรือว่าเพิ่มเลือดเนี่ยไปเลี้ยงที่รากผมก็จะเป็นการนำสารอาหารเข้าไปที่รากผมมากขึ้นครับตัวถัดมาคือ L-cysteine นะครับก็เป็นโปรตีนที่ถ้าบริโภคเข้าไปเนี่ยมันจะเปลี่ยนฟอร์มนะครับร่างกายจะย่อยมันแล้วเปลี่ยนเป็นกลูตาไทโอนนะครับก็จะช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยลดผมหงอกได้ด้วยครับซึ่งอันนี้นะครับพอผมรับประทานเองเนี่ยก็โอ้โหเห็นผลจริงมากๆเลยนะครับก็ช่วยทำให้ผมหนาขึ้นนะครับล่าสุดเนี่ยก็ไปเจอเพื่อนๆเจอญาติๆนะครับทุกคนก็ทักว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาทำไมผมหนาขึ้นนะครับก็ดีใจครับที่มันเห็นผลนะครับแล้วก็วิธีนี้เพื่อนๆสามารถทำตามได้เช่นกันมันจะทำให้คุณเนี่ยผมหนาขึ้นได้จริงๆครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็ได้รวบรวมอยู่ในวิตามินผมนะครับของ Ideal H ตัวนี้แล้วนะครับตัวนี้เป็นวิตามินที่ผมกินอยู่นะครับแล้วก็แม่กับแฟนก็กินนะฮะได้รวบรวมสารสกัดที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยรวมอยู่ในแคปซูลเดียวเลยนะครับก็กินอันเนี้ยตอนเช้าแล้วก็อันเนี้ยก่อนนอนนะครับก็ช่วยทำให้ผมเนี่ยหนาขึ้นแล้วก็ลูกผมหนาขึ้นมากๆเลยนะครับก็เหมาะสำหรับคนมีปัญหาผมร่วงผมบางนะครับ1กระปุกนะครับเริ่มต้นที่ 1,390 บาทนะครับแต่ถ้าซื้อ 2 กระปุกตอนนี้มีโปรนะครับเหลือเพียง 1,890 บาทเท่านั้นนะครับถ้าสนใจก็แอดไลน์ @kruwoody มาสอบถามสั่งซื้อได้เลยครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ